สวัสดีค่ะ ช่องอ้อนๆ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่หนุ่มเหนือนะคะ หนุ่มเหนือให้มาชุดเต็มกับชุดตัดงวดที่แล้วนะคะ ก็ชุดเต็มก็ให้มามีแค่ 41 43 49 แล้วก็ 51 53 59 อันนี้ชุด 2 ตัวนะคะ ก็เข้าที่ 53 เต็มๆนะคะ แล้วพอมาชุดตัด นี่ให้ชุด 2 ตัวมาอยู่ที่ 49 59 แล้วก็ 53 แล้วก็เข้า 53 เต็มๆค่ะ มางวดนี้หนุ่มเหนือให้มาแล้วนะคะ ค่ะ หนุ่มเหนือให้มางวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 หนุ่มเหนือให้ชุดเต็มมานะคะ ที่ให้เด่น 1 กับ 2 แล้วก็ให้เน้น 2 ตัวก็คือ 18 แต่จัดชุด 2 ตัวมาที่ 12 16 18 20 26 28 แล้วก็ให้เน้นที่ 18 กับ 20 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 3 ตัวมาที่ 218 618 820 ก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้หนุ่มเหนือให้เราตรงๆ ถูกตรงๆอีกเหมือนงวดที่แล้วนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านใช้แนวทางของหนุ่มเหนือ แล้วก็แนวทางของทุกท่านเอามาประกอบกันนะคะ เพื่อเราจะได้ตัดสินใจว่าเราจะเล่นตัวไหนดีนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่แอดเณรแก้วนะคะ แอดเณรแก้วงวดที่แล้วก็ให้เข้านะคะ ให้เข้าที่ข้างบนก็คือ 3553 นะคะ มางวดนี้มาแล้วค่ะ งวดนี้เณรแก้วให้เด่นที่เลข 0 เลข 5 เลข 8 แล้วก็จัดชุด 2 ตัวอยู่ที่ 85 50 80 75 95 98 62 72 82 60 ก็ชนกันหลายสำนักอยู่นะคะ ตัวที่งวดที่แล้วเข้าตัวที่ไม่ได้เน้น แต่งวดนี้เน้นที่เลข 85 50 80 นะคะ ก็มีตัว 62 26 เนาะที่ชนกับที่ตรงกับหนุ่มเหนือ ค่ะเอาละค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้แนวทางของท่านแล้วก็เอามาวิเคราะห์ว่าจะเลือกตัวไหนนะคะ แต่ก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่อาจารย์ป้อมหลักกิโลเฮียนนะคะ งวดที่แล้วก็หลุดไปนะคะ แต่ก็ยังว่านะคะว่าคนเราก็ต้องมีเข้ามีหลุดกันบ้างค่ะ แล้วงวดนี้อาจารย์ป้อมก็ให้เด่นที่เลข 4 เลข 0 เลข 2 แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวที่ 42 40 02 แล้วก็ชุด 3 ตัวให้ที่ 404 343 ก็เอาไปตัดกลับเล่นกันดูนะคะ แต่ตัว 4224 นี่ก็ตรงกับปฏิทินคำชะโนดนะคะ ตัว 0220 นี่ก็จะตรงกับวันเข้าพรรษาเนาะก็เป็นเลขดังตัวหนึ่ง ก็คือวันเข้าพรรษาวันที่ 2 สิงหาที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็ตรงกับหนุ่มเหนือด้วยนะคะ ตัว 0220 เนาะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านจะนำไปพิจารณานะคะ ต่อกันที่แอดบอลคนหนุ่มเหนือนะคะ แอดบอลคนหนุ่มเหนือให้ชุด 3 ตัวบนอยู่ที่ 592 692 792 593 693 793 แต่ว่าชุดเน้นตัวเน้นของเขาก็คือ 592 นะคะ แล้วก็ 692 งวดนี้เขาให้เด่นที่เลข 9 นะคะ แล้วก็ให้ตัวเด่น 2 ตัวก็คือ 92 กับ 93 แต่ว่าเน้นๆก็คือ 92 แล้วชุดรองนะคะ ชุดรองให้มาที่ 73 74 52 95 05 15 เอาละค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านกลับกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีนำแนวทางเอามาคำนวณกับแนวทางของตัวเอง แล้วก็ขอให้ท่านหยิบถูกรางวัลใหญ่ ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่งวดนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ